นะครับสำหรับแบ่งเป็นชายก็ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม หญิงก็ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า นะครับสำหรับป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลศรีโนนงามผู้ถือป้ายก็มีนางอุไรทิพย์ใจเรือนะครับนางสุภัตราชัยชาญ แล้วก็ป้ายคำขวัญองค์การบริหารส่วนตำบลศรีโนนงาม ก็มีนางทองพิมลจันโทนะครับ สำหรับการตกแต่งรถขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีโนนงามนะครับก็ออกแบบโดยทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมการตกแต่ง ให้เห็นถึงวิถีชีวิตของ ชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มุ่ง เป็นทุ่งสีเขียวและมีต้นข้าวโพดพร้อมสีเหลืองแล้วก็ปลูก สีเขียวนะครับโผล่ขึ้นมากลางทุ่งสีเขียวสวยงามสบายตานะครับ มองมุมสูงแล้วก็จะเป็นสีเขียวเหลืองสวยงามมาก สำหรับขบวนนางรำก็เป็นรำสาวขนฝ้ายนะครับที่จบไปเมื่อกี้ก็มีนางรำก็ สี่สิบห้า ท่านนะครับสำหรับผู้ฝึกสอนนั้นก็มีท่านประกิตนะครับศรีจันทร์นะครับผู้ช่วย เจ้าพนักงานธุรการกองการศึกษานะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็มีนางสมัยบัวจันทร์นะครับ ผู้อำนวยการ อำนวยการโดยท่านประดิษฐ์สารทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีโนนงามนะครับ